สำหรับการแถลงข่าวในวันนี้ทาง developer เขาได้ทำการอัปเดตข่าวสารในเรื่องของกำหนดการของ Season สิบ รวมไปถึง Elite Task Force และรายละเอียดอื่นๆ อีกมากมาย ทั้งหมดนี้จะเป็นไงรับดูใน ทาเคชิ Special Report ครับ สำหรับการแถลงข่าวในครั้งนี้ทาง developer เขาได้แถลงข่าวผ่านช่องทาง Twitch อย่างเช่นเคย แต่ทว่ามันเป็นวิดีโอที่เขาได้อัดไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งการแถลงข่าวในครั้งนี้เขาได้ตั้งชื่อว่าเป็น Agent Briefing ซึ่งเรื่องแรกที่ผมอยากจะสรุปเลยนั่นคือในส่วนของคอนเทนต์ใหม่ที่จะมาในเกมแต่ยังไม่ได้รับการยืนยันในเรื่องของกำหนดการ จาก Agent Briefing ในครั้งนี้ ซึ่งคอนเทนต์ใหม่ สอง ตัวที่เขาพูดถึงนั่นคือในส่วนของ Spec Revamp และ Year ห้า Update สำหรับ Spec Revamp คืออะไร Spec Revamp ในเกม Division นั่นก็คือการที่ Developer เขามีคอนเซปต์ที่จะทำการยกเครื่องสาย Specialization ใหม่ของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสาย Specialization สายไหนก็ตาม ซึ่งไอเดียและคอนเซปต์ตรงนี้เขาได้ตอนแรกวางแผนไว้ว่าจะมาพร้อมกับ Title Update สิบห้า แต่ได้ถูกเลื่อนออกไป ซึ่งจากการแถลงข่าวในครั้งนี้ Spec Revamp มันก็ได้ถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ Year ห้า Content หรือว่า Content ของเกม Division สอง ที่จะมาใหม่ในปีที่ ห้า ของเกม Division สอง นั้นสำหรับข่าวตรงนี้จริงๆเราได้ทราบกันอยู่แล้วจากทางที่ Developer เขาทำการพูดคุยกับผู้เล่นผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งจาก Agent Briefings ในครั้งนี้เราก็ได้รับการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า Year ห้า Content หรือว่า Content ที่จะมาในปีที่ห้าของเกม Division สอง จะมาอย่างแน่นอน แต่ณตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการ เรื่องที่หมายอยากจะพูดถึงนั่นคือในส่วนของ Roadmap Update สำหรับเกม Division ผมอยากจะขออนุญาตโฟกัสที่เกม Division สอง กับ Season สิบ จากการแถลงข่าวในครั้งนี้เราได้รับการยืนยันแล้วว่า Season สิบ ไม่ได้ถูกเลื่อนจากเดือนสิงหาคมเป็นเดือนกันยายนปีนี้ แต่ทางฝั่งของ Season สิบเอ็ด นั้นยังมีการวางแผนไว้ว่าจะออกมาภายในสิ้นปีนี้ ทีนี้ทางฝั่งของคอนเทนต์ใน Season สิบ ที่จะมานอกเหนือจากด่าน Legendary ใหม่อีก สอง ด่านนั่นคือ Tidal Basin และ Manning National Zoo แล้วนั้น ทาง Developer ก็ได้ทำการพูดถึงระดับความยากใหม่ของเกมโหมด Countdown สำหรับการปรับระดับความยากใหม่ของเกมโหมด Countdown นั้นมันถูกแบ่งออกเป็น สี่ ขั้น เหมือนกับ mission ทั่วไปนั่นคือ Normal Hard Challenging และ Heroic ซึ่งระดับความยากที่เราเล่นกันอยู่ณตอนนี้สำหรับเกมโหมด Countdown ที่มีชื่อว่า Normal มันจะถูกเปลี่ยนเป็น Challenging และทางฝั่งระดับความยาก Normal ของเกมโหมด Countdown เขาได้ดีไซน์ขึ้นมาเพื่อให้สำหรับ Solo Player และระดับความยาก Hard เขาได้ปรับ Scaling ขึ้นมาสำหรับ Casual Player แปด คน และทางฝั่งระดับความยาก Heroic มันจะเป็นระดับความยากที่สูงกว่า Challenging หรือว่าสูงกว่าระดับความยากที่เราเล่นกันอยู่ณตอนนี้ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้เล่นสาย Hardcore สี่ถึงแปด คน และสำหรับรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆที่จะมาพร้อมกับการปรับระดับความยากของเกมโหมด Countdown ใน Title Update 16 ทาง Developer ก็จะทำให้เราไม่สามารถเตะผู้เล่นในทีมเราออกไปในเฟสสุดท้ายของเกมโหมด Countdown ก่อนที่จะ Extraction หรือระหว่างที่เราจะ Extract ออก เรื่องที่ สอง นั่นก็คือเขาจะเพิ่มจำนวนของที่จะ drop จาก Hunter ในเฟส สอง และ Currency ต่างๆ หรือว่าสกุลเงินต่างๆ ที่เรามีในเกม และเรื่องที่ สาม นั่นคือเขาจะเพิ่ม Objective ใหม่ขึ้นมาสำหรับเกมโหมด Countdown รวมไปถึง Challenge ใหม่เพิ่มเติมเข้ามา ในส่วนของปัญหาที่ทาง developer เขาทราบดีหรือว่า known issues ต่างๆ มันได้ถูกเปลี่ยนจากระบบ forum มาเป็นระบบบอร์ด ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถ track ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเกมได้ แล้วเราจะสามารถทราบได้เลยว่าทาง developer เขาทราบถึงปัญหาเหล่านี้หรือยัง และมันได้ถูกแก้ไขไปแล้วหรือยัง ข่าวสารถัดมาที่ค่อนข้างสำคัญนั่นคือในส่วนของการกลับมาสำหรับ Elite Task Force อย่างที่เราทราบกันดี Elite Task Force มันได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่เกม Division ภาคหนึ่ง ซึ่งจุดประสงค์ของ Elite Task Force ตรงนี้มันเป็นการที่เขาคัดเลือกผู้เล่นที่สมัครเข้าไปในโปรแกรมนี้ เพื่อไปทดสอบคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่ทาง Developer เขากำลังพัฒนาอยู่ ซึ่งข้อแตกต่างของ Elite Task Force ในครั้งนี้คืออย่างแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องบินไปแมลโมสวีเดนเพื่อไปทดสอบตัวเกมเหมือนครั้งก่อนๆ รวมไปถึงการแบ่งแยกผู้เล่นอย่างชัดเจนสำหรับ พี วี อี และ พี วี พี Content ซึ่งสำหรับโปรแกรม Elite Task Force นี้เราสามารถสมัครได้ผ่านระบบ คิว อาร์ Code บนหน้าจอณตอนนี้เลยครับ และเรื่องสุดท้ายที่เขาพูดถึงนั่นคือในส่วนของ Apparel Event ใหม่ล่าสุด Street Activation ซึ่งการทำงานของ Apparel Event นี้ก็เหมือน Apparel Event อื่นๆ เราจะได้กุญแจในการเปิดสุ่มของ Cosmetic หนึ่ง กุญแจต่อ สี่ เลเวลที่เราสามารถมีได้ สำหรับคนที่มี Season Pass เราจะได้กุญแจเพิ่มมาอีก สาม ดอก และทุกครั้งที่เราเปิดสุ่มกล่อง Apparel Event นั้น costume ชิ้นไหนก็ตามที่เราได้แล้ว มันจะไม่มีการสุ่มซ้ำอีก ทำให้เราสามารถกำหนดได้เลยว่าเราจะต้องฟาร์มเท่าไหร่ เราถึงจะได้ cosmetic ครบทุกชิ้นสำหรับ Apparel Event สำหรับกุญแจที่เอาไว้เปิดสุ่มกล่อง Apparel Event ตรงนี้ เรายังสามารถซื้อได้ด้วยเงินจริงผ่านหน้าจอเมนูในเกม เอาละครับจบเรียบร้อยแล้วสำหรับสรุปเนื้อหา Agents Briefing ใน Takeshi Special Report กับผม Takeshi ในวันนี้ยังไงขอบคุณมาก ๆ เลยที่เข้ามารับชมกัน อย่าลืมกด like Comment share Subscribe แล้วเดี๋ยวมาพบกับผม Takeshi ใหม่ในคราวหน้า วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนในเพียงนี้กราบสวัสดีครับ